ชาวราศีกุมเป็นอีกหนึ่งราศีที่การงานและการเงินของท่านดีขึ้นมีช่องทางที่ดีนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ดาวเกต ดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นจะเล็งลัคนาครับ ในครั้งนี้ที่ดาวเกตเล็งลัคนา ส่งผลในเรื่องของคนรักคู่ครองของชาวราศีกุมครับ ชาวราศีกุมหลังวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว จะได้รับการเอาใจใส่ การสนับสนุน การส่งเสริม การดูแลจากคนรักคู่ครองครับ ดาวเกตยังเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องลี้ลับด้วยนะครับ เป็นราศีของลูกรักเทวดา ได้รับความรัก ได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรเนี่ยก็จะเหมือนบุญรักษาเทวดาคอยคุ้มครองท่านหลังวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับสำหรับคนโสดก็จะมีโอกาสของการมีคนเข้ามาหานะ เข้ามารักมาชอบนะครับ แต่ก็ดูให้ดีนะว่าเข้ามาด้วยเรื่องอะไรนะครับ ท่านจะมีความโดดเด่นจากสิ่งที่ท่านทำอยู่นะครับ หรือในเรื่องของหน้าที่การงาน การที่ท่านไปร่วมงานกับหุ้นส่วนคนรอบข้าง ก็จะได้รับการ take care ดูแลเอาใจใส่ เป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีกุมบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง